สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวเตียวเซียน patch ใหม่ที่กำลังจะปรับจริงในประเทศไทยเร็วๆนี้ 100% ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า buff เยอะมาก โหดขึ้นแบบมากๆ จะมีอะไรตรงไหน combo ใหม่เป็นยังไงบ้าง กดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยครับผม อย่างแรกครับทุกคน ulti แบบใหม่น่าสนใจมากๆ patch ปัจจุบันเนี่ยเราต้องประมาณนี้กด ulti ปุ๊บแล้วเราก็ต้องชูคาถาแบบอยู่เฉยๆนะครับประมาณนี้ทุกคนเวลาโดนขัดโดน stun ulti คือจบแต่ patch ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้ครับเราสามารถลากวง skill แล้วสร้างพายุหิมะตรงไหนก็ได้ที่เราเลือกนะตัวอย่างเช่นอ่ะเนี่ย ใส่ creep แล้วเราก็เดินได้เลยนะครับผมจะทำอะไรก็ได้ จะ ulti วาง ulti ไว้ warp ก็ได้ นะครับจะวาง ulti ไว้ flicker หนีก็ได้นะครับตัวอย่างนะครับสมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้เราก็วาง ulti เราก็วิ่งออกไปเลยนะครับวง skill ก็จะยังอยู่ยันจบนะครับแล้วนานมากๆทุกคนบอกเลยว่าโคตรแจ่มแล้วความเจ๋งของ ulti อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับโล่เตียวเซียนเนี่ยนะครับดูนะโล่เตียวเซียนหายไปแล้วนะพอกด ulti ปุ๊บโล่เตียวเซียนกลับมาทันทีครับผม สุดยอดปะแล้วก็ในด้านของรายละเอียด skill เนี่ยมันจะมีเรื่องของ slow ด้วยนะครับถ้าเป็น patch ปัจจุบันเนี่ยคือ slow อยู่ที่ 20% แต่ถ้า ulti แบบใหม่เนี่ยคือ slow 50% นะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลในเซิร์ฟ beta นะอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆของเตียวเซียน patch ใหม่ก็คือ skill passive ครับเมื่อเราโจมตีครบ 3 ครั้งจะมีหอกอยู่ข้างหลังเตียวเซียนคอยพุ่งเข้าไปเพิ่ม damage เป็นเวทที่แรงเอาเรื่องอยู่เลยนะครับขออีกทีนี่1 2 3 จิ้วจิ้วนะแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงครับคือหอกเนี่ยมันมี 3 อันนะแต่ว่า damage เวทที่ออกไปอ่ะ มันเป็น 2 อันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาเข้าไทยแล้วอ่ะมันจะเป็น 2 หรือมันเป็น 3 แต่มันควรเป็น 3 นะจะได้แบบเท่ๆซึ่งพอเตียวเซียนของเราโจมตีธรรมดาแล้วมันมี damage เวทที่รุนแรงขนาด combo patch ใหม่อ่ะมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมว่า skill หนึ่งเนี่ยหลักๆคือเอาไว้ poke แบบ poke ไปเรื่อยๆนะตอดให้เจ็บนะครับส่วน combo หลักๆเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นแบบว่าประมาณเนี้ย2แล้วก็แบบ ulti ตามไปเลยแล้วก็ตีธรรมดาใส่รัวๆเลยนะครับหรือจะ 2 1 แล้วก็ ulti แล้วก็ตีธรรมดาก็ได้นะแต่ผมว่ามันแบบเสียเวลาไปนิดนึงอะในเมื่อเราสามารถกดโจมตีธรรมดาระหว่าง ulti ได้ผมมองว่าควรจะเป็น 2 3 แล้วก็ตีธรรมดาไปเลย damage น่าจะแรงกว่านะครับ skill 1ก็เก็บไว้ poke แต่ทั้งนี้เท่าที่ผมลองมาคือ passive เนี่ยมันยังทำงานกับสถานะแช่แข็งแปลกๆคือใครที่เป็น main เตียวเซียนเนี่ยจะรู้นะครับว่าเวลาศัตรูถูกแข็งเนี่ยแล้วเราตีธรรมดาใส่เนี่ยมันจะมี damage เวทเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ แข็งปุ๊บกดตีไปมันจะมีเนี่ย damage แบบสีแดง 200 แล้วก็สีม่วง 700 นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับไอหอก 3 อันเนี่ยมันแบบจริงๆมันควรจะเป็นแบบว่า ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็ damage ขึ้นเป็น 3 ครั้งใช่ไหมแบบตึกตึกตึกแต่เท่าที่ผมลองในเซิร์ฟ beta เนี่ยคือมันยังไม่เป็นแบบนั้นมันนับ passive ของเราอ่ะเป็นการโจมตีเพียงครั้งเดียว แล้วก็มีโบนัส damage เวทเพียงครั้งเดียวมันก็เลยแบบ แอบเศร้านิดนึง ถ้าเขาแบ่ง damage เป็น 3 อันอะตามจำนวนหอกอะจึกจึกจึกผมบอกเลยว่าเตียวเซียนจะเป็นตัวที่โกงมากๆ damage จะเยอะแบบล้นสุดๆนะครับ เดี๋ยวรอดูเข้าเซิร์ฟไทยอีกทีหนึ่ง skill ต่างๆ โดยรวมดีขึ้นครับ แต่ว่ามีได้ก็ต้องมีเสียนะครับ skill 2เนี่ย patch ในไทยตอนนี้คือใช้ได้ 2 รอบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเตียวเซียนปรับเรียบร้อยแล้วอะเราจะใช้ skill 2 ได้แค่ครั้งเดียวครับผม แล้วก็โล่เตียวเซียนแบบใหม่นะครับ มันจะแตกต่างกับแบบเก่า คือแบบเก่าเนี่ยมันจะกันอะไรก็ได้ 1 ครั้ง กัน skill ก็ได้ กัน damage ก็ได้ แต่โล่แบบใหม่เนี่ยคือจะเป็นโล่ damage เลยโล่แบบสีขาวๆขึ้นมาแบบนี้ ข้อเสียคือกันแกลกดึงไม่ได้แล้วนะครับ จะเป็นกัน damage แทนยิ่งออกของเวทเยอะก็จะยิ่งได้โล่เยอะนะครับ ลองให้ยอนยิงดูแต่ยอนยิงโคตรแรงอะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยโล่ระเบิดนะครับ มันก็จะมี damage กระจายออกมานะครับ แล้วก็ slow ด้วยนะครับผม แต่ถ้าโล่แตกแล้วก็แค่กด ulti ครับปึ๊บเราก็จะได้โล่ใหม่มาในทันทีนะครับ ประมาณนี้ ก็สรุปโดยรวมนะครับผมถือว่าเตียวเซียนปรับครั้งนี้คือดีขึ้นมากๆนะครับ เสียดายแค่ว่า skill 2 มันใช้ได้ครั้งเดียว ก็คือเราต้องใช้ skill 2 ให้แม่นขึ้นนั่นเอง แต่โดยรวมแล้วคือผมชอบแบบนี้มากกว่าแบบเก่านะครับ ถ้าเรา skill 2 โดน ulti ไปแล้วตีธรรมดาเนี่ยยังไง damage ต้องแรงกว่า patch เก่าแน่นอน รวมถึงโล่ที่แบบใช้ได้ 2 ครั้งแล้วแบบระเบิดแล้วมี damage ด้วยเนี่ยโคตรเจ๋ง และอีกหนึ่งความลับก็คือ skill 1ของเตียวเซียนสามารถใช้เปิดพุ่มได้แบบนี้ ตึงไปหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเขากำลังปรับเตียวเซียนใน RoV ให้เป็นเหมือนเตียวเซียนที่อยู่ใน HOK ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนนี้เลย และตอนนี้เราได้ทำการข้ามจักรวาลมาที่เกม HOK Honor of King เรียบร้อยนะครับผม มาดู passive กันก่อนเลย ตีธรรมดา 3 ครั้ง 1 2 3 นี่ครับ มีหอกน้ำแข็งอยู่ข้างหลัง 3 อันเข้าไปแทง และอันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟจริงเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เซิร์ฟ test เซิร์ฟจริงของ HOK Global เป็นเซิร์ฟที่เขาเล่นกันทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้ ulti เราสามารถวางตรงไหนก็ได้ครับผม ulti เตียวเซียนชัดๆนะครับผมชัดๆเลย เพราะเขาคือแฝดคนละฝากันนะครับอยู่ 2 แข็งแล้วก็ตีนะครับ มีทั้ง damage สีแดงแล้วก็ damage เวทนะครับมาดู passive ซิว่าเขาแทงเป็น damage กี่ครั้งนะ 1 2 3เฮ้ย เหมือน HOK จะแทง damage 3 ครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมขอลองดูว่ามัน combo กับ skill แข็งหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนจะ combo 3 ครั้งนะ แสดงว่าเตียวเซียนที่อยู่ใน HOK ตึงกว่า RoV แล้วนะครับ ผมลองออกของดูดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บซื้อของครบนะทุกคน 1 2 วาง skill แข็งแล้วก็ตรึมอู้อู้ ผมบอกเลยว่าถ้า RoV เป็นแบบนี้คือติด meta TS แน่นอนนะครับ ถ้าทุกๆการแทงลงไปของหอกน้ำแข็งอะจึกจึกจึกแล้วมัน combo กับ skill แช่แข็งได้อะมันจะแบบแรงมากๆ สรุปสั้นๆก็คือผมเดาว่าฮีโร่ทุกตัวของ RoV ตอนนี้กำลังถูกเปลี่ยนมาเป็นฮีโร่แบบ HOK แบบทีละตัวทีละตัวนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเตียวเซียน patch ใหม่กันในเกม HOK ไปเลย เพราะว่ามันตึงกว่า คือถ้าผม test ทดสอบในเซิร์ฟ test อ่ะมันไม่ค่อยมีคนครับเซิร์ฟ test คือมันไม่ค่อยมีคนมันมีแต่ bot คนเล่นคือน้อยมาก แล้วก็มันก็จะเป็นเกมที่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็ผมขออนุญาตทุกคน test ทดสอบเตียวเซียน patch ใหม่ที่เกม HOK นี้เลยละกัน เพราะว่าสกิลทุกอย่างมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปลุยกันเลย เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเตียวเซียน RoV ในอนาคตที่จะเตรียมปรับมาเป็นแบบนี้มาเป็นแบบฮีโร่ของ HOK นะครับผมนี่ตีธรรมดานะครับ 3 ครั้งแล้วเราจะมีหอกน้ำแข็งแทงออกไปแบบนี้ 3 อันนะครับ เท่มากๆเลยผมและอย่างชอบเลยถ้าเกิดว่าเอาไปออกของแบบตีเร็วสักนิดอย่างเช่นดาบแซดอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกิดสายใหม่ๆก็ได้นะแต่ต้องไปวิจัยกันก่อนว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะหรือว่ามันจะเกลียนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผมมา ผมจะขออธิบายก่อนนะครับว่า map ของ HOK เนี่ยมันจะใหญ่กว่า RoV อยู่นิดนึงนะครับผมเวลาแบบเดินผ่านเลนอะไรต่างๆ มันก็จะแบบว่ากว่าจะเดินถึงมันจะแบบช้านิดนึงนะครับ อันนี้ creep อีกหลุมหนึ่งนะHOK จะมี creep 4 หลุมนะครับผม จังหวะนี้ครับ slow ไปแล้วกด skill 2เฮ้ยเพื่อน stun โคตรสวยจังหวะนี้ แล้วซอยยิกยิกไปดิครับ สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงจัดจ้า จังหวะนี้เราก็เดินไปช่วย carry กันต่อเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่หลามมาจากไหน ตัวนี้นะครับตัวที่เขาอยู่ตรงนี้นะ คล้ายๆกับคิวเลนนะครับผม skill คล้ายๆคล้ายๆนะ แต่ไม่เหมือนนะครับไอหลามนี่โหดกว่า แล้วคนนี้คืออลิสครับผม เธอจะไปไหนล่ะอลิส โยกซ้ายโยกขวาหลบวง skill มือแล้วใครมาวะเนี่ยนาตาย่านะครับผมขอไม่ไหวแล้ววะ ฉากนี้มันต้องเอาให้สุดฉากนี้มันเอาให้สุดสวยแล้วเพื่อนเก็บไป แล้วผมซอยไม่หยุดเลยจังหวะนี้ครับ และเขียวๆคนนี้ก็คือไวโอเลตนะครับผมถ้าเกิดว่าใน HOK ก็จะชื่อว่า Lady Sun นะครับ skill เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับไวโอเลตกับ Lady Sun 100%และตรงนี้ครับอเลซิโอนะครับคนนี้ไม่มีใน ROV นะครับถือปืนแต่ผมอยากให้เข้านะ ผมอยากให้ฮีโร่ตัวนี้เข้า ROV มากๆนะ นี่พี่หลามมาพี่หลามอ้าวพี่หลามโดนแข่งก็เสร็จโกดีครับ การที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปวาง ulti มันจะมีข้อดีแบบนี้ทุกคนมันจะแบบวางแล้วมันจะแบบดักได้ไงว่าศัตรูมันจะแบบหนีไปไหนไม่ได้ปกติ ถ้าเรา ulti ใน RoV เราต้องแบบ ulti เราต้อง flicker เข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อแบบเพิ่มระยะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเตียวเซียนใน HOK ไม่จำเป็นนะครับกด skill วางได้เลย แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ RoV ก็จะปรับมาเป็นแบบนี้นะ ก็มาดูแบบเรามาดูแบบอนาคต <laughs> ของน้องเตียวกันนะครับ ว่าน้องเตียว RoV จะเป็นยังไงเฮ้ยข้างล่าง ผมเห็นผมได้กลิ่นแห่งการ last shot สวยครับแล้วทำไมอลิสเดินกลับมาทำไม น้องอลิสคงอยากมาช่วยอลิซิโอนะครับแต่ประเด็นคือเมื่อกี้อลิซิโอรอดนะเพราะว่าเขากระโดดหลบออกไปได้นะครับแล้วอลิสตายแทนฟาร์มไปก่อนนะครับแต่ว่า carry จะมาว่ะเรายืนรอดีไหมนะครับเราต้องเป็นผู้เล่นนิสัยดีนะตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ global หรือว่าเล่นกันทั่วโลกนะครับผม เราต้องแบบว่าเป็นคนไทยต้องแบบนิสัยดีนะฮะไม่ขโมย creep นะครับผม นี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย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 บินมาแบบนี้ก็โดน combo นรกเตียวเซียนกิลเดอร์นะสิครับไม่น่ารอดนะ ผมบอกใบ้ให้นะครับว่ากิลเดอร์ของ HOK นะไม่เหมือน ROV นะครับเขาจะแอบเก่งกว่า ROV อยู่นิดหน่อยนะ คุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูเอานะครับตัวเขียวๆเมื่อกี้ทีมเรานะครับที่เล่นเป็น support นะ support roaming นะครับผม มันจะแบบมีจุดหนึ่งนะที่มันเก่งกว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราดักพุ่มเฮ้ย ทำไมรู้มากนี่มัน reflex วัยรุ่นชัดๆไม่ยอมอ่ะไม่ยอมผมไม่ปล่อยให้กลับบ้านง่ายๆ godlike มาแล้วครับผมเกมนี้ถ้าเราอยู่ได้6ตัวจะเป็น godlike นะ ดาวดักพุ่มตึงๆไปครับจังหวะนี้อาเลซี่โอ๊ย ตีไม่ค่อยเข้าแต่เราไม่ยอมหรอกนะ flicker ยัดไปเลยครับผม Legendary นี่การดักพุ่มก็คล้ายๆ RV เลยนะครับผมแต่ว่า skill มันต้องแบบเหลื่อมเวลานิดนึงนะครับข้อเสียของ HOK อย่างหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่เล่น RV แล้วโยกมา HOK นะข้อเสียอย่างหนึ่งคือ skill ทุกอย่างจะค่อนข้างเรียง skill ได้ช้ากว่านิดหน่อยนะครับมันจะติด delay skill อยู่นิดๆนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินจังหวะนี้ combo แบบรอมๆครับ อันนี้นี่คือข้อดีเลย วาง ulti แล้วแบบเราตีธรรมดาได้นะครับปกติถ้าเป็นแบบเตียวเซียน RV เนี่ย ulti แล้วต้องอยู่เฉยๆไงแต่นี้ ulti แล้วกดตีธรรมดาไปด้วยได้นะ แล้วก็ถ้าใครเป็น main เตียวเซียนนะครับก็จะรู้ว่าถ้าเรากด skill แล้วแข็งโดนเนี่ยเวลาเรากดโจมตีใส่เขาเนี่ยใส่คนที่โดนแข็งเนี่ยเอ้ยใส่คนที่กำลังแข็งอยู่อ่ะ มันจะมี damage เวทเพิ่มขึ้นมา นี่แล้วก็แบบ passive ใหม่ก็แบบ หอก3หอกเนี้ยมันจะทำให้ skill 2อ่ะแรงขึ้นอีกนะครับ มันจะโจมตีแบบจึกๆๆไงแล้วก็ damage ก็จะรัวๆแบบปึ้ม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 เลยนะครับไม่รู้พูดไป <laughs> คนดูจะเห็นภาพหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่า main เตียวเซียนน่าจะเห็นภาพนะ คือยิ่งเราตีเยอะนะครับคนที่แข็งอยู่มันจะยิ่งโดน damage เวทเยอะนะครับผม ถ้าเกิดว่าอธิบายไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้เบอร์นะเบอร์ว่ารักแถบซอยใส่พี่หลามไปทีแต่ว่าพี่หลามมันถึกจังวะชิบหายละกูเอ้ยโอ้โหพี่หลามเฟี้ยวเกิน ตามนั้นครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าพี่หลามในเกม HOK นะเทียบกับคิวเลนแล้วนะพี่หลามในนี้โหดกว่า มากๆนะครับโดยเฉพาะถ้าคนเล่นเป็นช่ำๆแล้วอ่ะคือแบบสุดตีนนะครับคนนี้เอ้ยตัวนี้ <laughs> นะแต่คนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องมาดูก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ยยังเล่นพี่หลามไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยเก่งมากก็จะแบบไม่ได้แบบเฟี้ยวนะครับผมอันนี้พูดตรงๆเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าผมแบบได้รับการฝึกฝนนะพี่หลามอีกหน่อยนะเดี๋ยวแบบผมมาทำคลิปโชว์แน่นอนนะครับผมใครอยากดูคลิปพี่หลามนะครับก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมกดหัวใจให้ด้วยนะจังหวะนี้ซอยใส่เลซิโอไปก่อนครับอย่างเจ็บอ่ะผมบอกเลย ถ้า passive นะครับยิงเป็นหอกออกมา3อัน combo กับท่าแข็งอ่ะโคตรแรงทุกคนคือแบบผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นเตียวเซียนแบบนี้ใน ROV นะครับโอ้โหคือมันดีอ่ะนะครับคือเสียข้อเสียอย่างเดียวเลยคือ skill 2ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเป็น RV เนี่ยจะใช้ได้2ครั้งใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยเขาจะลดลงนะแต่ว่าอย่างอื่นอ่ะมันแบบมันเข้ากันหมดเลยเหมือนข้าวกะเพราที่มันแบบกลมกล่อมแล้วมันอร่อยอ่ะทุกคน นะครับแต่ต้องแข็งให้ได้นะ <laughs> ถ้าแข็งให้ได้นี่คือแบบสุดยอดแข็งติดและ ulti แล้วก็ซอยธรรมดานะครับ นี่กิลเดอร์ นะครับฟึ่มบอกเลยว่าดีมากๆผมว่าเดี๋ยว RV ต้องตามมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องปรับกิลเดอร์ของไทยให้ตามHOK อันนี้นะเฮ้ยพี่หลามมาว่ะ พี่หลามใส่กิลเดอร์ <laughs> พี่หลามล้วงแทง <laughs> บ้าหรือเปล่าอุ๊ยแต่ตอนเนี้ยกลัวบ้าโอ้ HP เหลือแค่นี้นะครับ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคือคนชอบเล่นนาตาย่าใน HOK เยอะมากคือแบบเยอะจริงๆเจอบ่อยแบบสุดๆนะครับผมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเผลอแข็งด้วยนี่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 ทุกคน แข็งปุ๊บแล้วก็กดวาง ulti ไว้ได้เลยนะเราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับฮีโร่อย่างเราก็ปลอดภัยด้วยเอ้ยทำไมท่า warp กูสวยจังเนี่ยเดี๋ยวนะ ทำไมท่า warp ผมสวยจัง มีใครมีความรู้ครับมีใครเคยเล่น HOK มาก่อนแล้วแบบให้คำตอบผมได้บ้างว่าเมื่อกี้ทำไมท่า warp ผมสวยจังคือผมยังไม่ได้เติมตังเกมนี้สักบาทเดียวไม่เติมเลยอันนี้คือฟรีแบบล้วนๆแต่แบบท่า warp โคตรสวยคืออะไรวะ สงสัยแบบได้กิจกรรมอะไรสักอย่างมามั้งนะอันนี้แบบมันเป็นตัวเกมภาษาอังกฤษนะบางอันผมก็แบบไม่ได้อ่านไม่ออกนะก็กิจกรรมอะไรมากดรับมั่วๆนะอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับลิ้นพันกันหมดละ จังหวะนี้เฮ้ย พี่หลาม เฮ้ยพี่หลามเอาคุณจริงทำไมพี่หลามมันถึกจังวะ คิวเลนอะไรถึกขนาดนี้ สงสัยแบบออกของถึกแน่นอนเลยไอพี่หลามคนนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปหาเล่นบ้าง เข้าลึกเกินก็โดน Lady Sun Violet ไปดิครับ นี่ถ้า warp เหมือนแบบ skin แบบ wave เลยอะ ผมจะลุกเต้นแล้วนะ Ride on ride on ride on let's make a wave นี่ครับขิง จู้เคลียร์ creep ตึงๆยังไงล่ะ นี่ครับ Right on right on right on let's make a way ไปลุยกันต่อครับผมแล้วใครมาบุกป่าเราตรงนี้นะ คนคนนี้เขาคือโตโร่นะไม่ยอมโดนแข่งนะ เพราะว่าเขามี skill กัน CC นะครับโตโร่นี่HOK เอามาเล่นในตำแหน่ง offlane กันนะครับผมโคตรตึงนะเขาไม่เล่น roam กันนะโตโร่ ไปไหนจ้าเลซิโอเรียบร้อยเนี่ย ผมว่าผมใช้ skill หนึ่งใส่อเลซิโออ่ะ มันแรงอยู่นะเว้ยแต่ผมใช้ใส่พี่หลามอ่ะเบาจังวะ <laughs> มึงเล่น rune อะไรอ่ะพี่หลามมึงเล่น rune tank มาเดี๋ยวดิ skill ไม่เข้าเลย <laughs> เออตายซะบ้างเถอะอ้าวตัวแบกตายแล้วอลิส ตายซะนะ เฮ้ยไอ้นี่ก็ถึกเหมือนกันวะหรือกูเบาวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเซต item ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ ผม ไม่ค่อยอยากอธิบาย item เท่าไหร่เพราะว่าอธิบายไปคนดูก็แบบอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น คนเล่น RoV นะครับผมเอาเป็นว่าสรุปนะผมออกของแนว slow slow นะอาจจะประมาณ 40 level อะไรประมาณนี้แหละนะครับออกของ slow เยอะๆจะได้ skill เขาเรียกว่าอะไรอะ skill แข็งได้ง่ายขึ้นเอ้าแล้วไข่แม่งมัน <laughs> ขโมย buff blue กูวะฮะมูซาชิ ต้นฉบับไอรินะครับเมื่อกี้ แต่ว่าเป็นไอริที่ทำการเปลี่ยน skill ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ไม่นานไอริไทยก็น่าจะตามไป <laughs> เดาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับอันนี้คือผมแบบว่าขอพูดตรงๆเลยว่า แผนที่นะครับเราก็ปรับจาก RV เป็น HOK แล้วคือปรับตามไปแล้ว skin หลายๆ skin ก็นำเข้ามาแล้วรวมถึงฮีโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟนิกซ์เดี๋ยวกูบวกก่อนดีกว่านะครับกูบวกก่อน fight นี้ fight ใหญ่เดี๋ยวขอพูดต่อแล้วกันแต่นัวนัวสัตว์นัวสัตว์เราเก็บหมดตี้นะครับจังหวะนี้ เราได้ double kill กิลเดอร์ก็ได้ double kill ผมบอกเลยว่ากิลเดอร์ตึงนะผมย้ำอีกทีนะกิลเดอร์ HOK โคตรตึง นะครับผมมีคนบอกว่า all mid โอเคครับได้เลย นะเฮ้ยเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องไหนวะ <laughs> เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องว่า เฟนิกนะครับก็ปรับมาแล้วที่คนดูไม่ใช่คนดูที่ทุกคนเห็นนะว่าเฟนิกปรับแบบว่าเฮ้ยเปิด map ได้นู่นนี่นั่นน่ะคือเขาปรับตาม HOK นะครับผม รวมถึงซานิตด้วยมั้งน่าจะซานิตด้วยนะครับผมแล้วก็ผมเดาว่าอีกหลายตัวเลยจะปรับให้เหมือน HOK ทั้งหมดนะครับผม ไฟใหญ่วะ ไฟใหญ่วะ ก็มาดิครับเราแบบอยู่ห่างๆอย่างหัวแล้วก็มีกิลเดอร์แบบว่าเป็นทับหน้าแล้วก็ <laughs> เพื่อนตาย เฮ้ยต้องโดนแล้วป่ะโอ้โหกูเนี่ยต้องโดนนะ รอดปะวะไม่น่ารอด ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมผมเริ่มมีความสังเกตว่าเอ้ยแผนที่ก็ปรับมาเป็น HOK skin ก็มาเป็น HOK ฮีโร่ก็เริ่มปรับ rework เป็น HOK รวมถึงไอเทมด้วยนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมว่าดาบ Diminisher เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจาก HOK นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในที่สุดแล้วฮีโร่ทุกตัวจะเป็นแบบ HOK แล้วก็ยุบรวมกันเป็นเกมเดียวเลยหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจังหวะนี้มาบวกนัวๆกันดีกว่าโอ้โหทำไมโตโร่มันทำผมเด้งแบบไกลขนาดนั้นนะเดี๋ยวเพื่อนเราหายหมดเลยละมือตัวนี้สัก ก็มาดิครับอาริซิโอ โตโร่อยากลองมาละ ก็ไหวอยู่นะเอามา เราเหลือคนเดียวก็สู้ครับก็มาดิครับ เรายังมีกดเขียงอยู่นะอันนี้ไอเทมเราคือกดเขียงนะครับนี่แล้วเจอกันนาตยาครับอุ้ย ใจเย็นๆนะโอ้โหเขาก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยเอามาเพื่อนโอ้โหไวโอเรายิงอย่างแรงอะ <laughs> คือ carry ใน HOK เนี่ยมันจะโคตรแรงนะผมแบบชอบ carry ในเกมนี้มากนะ RoV จะแบบว่าแบบเกิดยากหน่อยแต่เกมนี้นี่ยังไงก็เกิดนะผมว่านะ โอเคสวยครับตอนนี้มีไวโอเลตกับผมนะแล้วก็มีมูซาชิมาเพิ่มนะมาดูกันว่าเราจะจบเกมได้หรือไม่ครับโหพี่หลามมาแบบจะเคลียร์คิวหรือเปล่าแต่ว่าพี่หลามตัวแตกไปแล้วฮะ เฮ้ยไวโอทีมเรานี่ position ค่อนข้างดีเลยนะอยู่ข้างหลังสุดอะไรอย่างนี้นะครับมา โตโร่เข้ามาครับผมอู้ <laughs> น้องไวโอแล้วตัวแตกไปไม่รู้โดนอะไรไปวะ โดนกดสะท้อนหรือเปล่าวะ เอ้ย creep เรียบร้อยครับผม creep หมดอะดีโอเคครับเดี๋ยวรอ creep ชุดใหม่ก็ได้ ฝั่งตรงข้ามเกิดมา1คนเขาจะมากันหรือเปล่าครับเราอยู่กัน4คนเลยนะแล้วเขาก็ไม่มากันครับเรียบร้อยจบเกมนี้ไปแบบสมบูรณ์นะครับผม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย Victory ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ราชินีแห่งน้ำแข็งหรือว่าเตียวเซียนใน RoV นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเตียวเซียนที่กำลังจะปรับมาเป็นแบบนี้แบบเดียวกับ HOK 100% นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าคลิปนี้สนุกแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็ฝากชูนิ้วขึ้นมากดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วถ้าอยากรับชมคลิปแนวนี้อีกแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ